สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา JIB-TV วันนี้ผมมีอุปกรณ์ gaming gear มาแนะนำกันหนึ่งอย่างนะครับ มันเป็นคีย์บอร์ด gaming ตัวนี้เลยครับ TT ESPORTS Illuminate Poseidon Z Brown Switch Brown Switch เนี่ยนะครับมันเป็น Mechanical Key ทุกปุ่มเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ผมอธิบายนิดนึง Brown Switch นะครับก็คือปุ่มสีน้ำตาล ถ้าเกิดเทียบกับตัว Blue Switch ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย Blue Switch จะมีเสียงคลิกคลิกคลิกแต่ Brown จะไม่มีนะครับแต่ว่าความทนทานเหมือนกัน ใครที่ชอบกระแทกกระทัน แต่ว่าไม่ต้องการเสียงรบกวน นุ่มแต่เงียบแต่ทนทานอ่าตัวนี้เลยครับตอบโจทย์ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะฮะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง จะมีชุดคู่มือมาให้ครับหนึ่งชุดเป็นแผ่นพับสำหรับดีไซน์ของตัว Poseidon Z ตัวนี้นะครับเขาเน้นในเรื่องของการประหยัดพื้นที่นะเห็นไหมครับ ติดหมดเลยมันจะบีบถูกบีบเข้ามาทุกด้านนะฮะสีเป็นโทนสีดำด้านครับทั้งตัวปุ่มแล้วก็ panel ฝาปิดนะฮะตัวปุ่มเป็นพลาสติกนะครับแล้วตัว panel ของมันเนี่ยฝาปิดก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพลาสติกหมดเลย ตัวปุ่มนะครับเป็น brown switch แบบนี้สีน้ำตาลนะเห็นฮะหลอด แอล อี ดี นะครับมีไฟครับคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นไฟสีน้ำเงินนะฮะเวลากดจะเป็นแบบนี้มันจะไม่มีเสียงคลิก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 นะฮะแต่นุ่มนะฮะแล้วก็ทนทานอย่างที่ผมบอกไปปิดปุ๊บทางด้านขวานะฮะด้านบนของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะ สาม ตำแหน่งครับ Num Lock Caps Lock แล้วก็ Scroll Lock มีโลโก้ TT ESPORTS นะครับเป็นมังกรมีปีกแบบนี้สีแดงทางขวาตรงนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าปุ่ม Windows Lock ปุ๊บไอปุ่ม Windows Lock เนี่ยนะครับมันก็คือว่าเอาไว้กดเพื่อปิดฟังก์ชันในการใช้งานของตัวปุ่ม Windows ตรงนี้ สมมุติเวลาคุณเล่นเกมอยู่ แล้วเผลอมาสะกิดโดนปุ่มเนี้ยจบเลยนะครับ เกมที่กำลังต่อเนื่องกำลังจะโดนยิงกำลังจะแบบเฮ้ยหนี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 อยู่เนี่ยตายนะครับ เรียบร้อยปิดไปเลยครับ คีย์บอร์ดตัวนี้จัดให้นะครับเรื่องความยาวของตัวสาย ความยาวสายเนี่ยสองเมตรครับเหลือเฟือนะครับสำหรับความยาวของมันสำหรับหัวที่ใช้เชื่อมต่อครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หัวเดียวอ่าเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องลง driver เรื่องของไฟครับที่แสดงบนตัวปุ่มนะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินสีเดียว แต่สามารถปรับระดับได้ สี่ ระดับนะครับสำหรับความสว่าง โดยการกดฟังก์ชันนะครับแล้วก็ เอฟ สิบสอง เห็นไหมครับ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบสอง เป็นการเพิ่มลดนะครับ กดเพิ่มหนึ่งอ่าเปิดขึ้นมา สอง สาม สี่นะครับสี่ระดับ เวลาจะลดก็ สาม สอง หนึ่ง ปิดแค่นี้เอง ก็ลองดูนะครับเป็นคีย์บอร์ดอีกตัวที่อ่ามันจะไป match กับคนที่ใช้เคสนะฮะแล้วแต่งเป็นพัดลมไฟอ่า แอล อี ดี สีฟ้านะครับมันจะ match กันแบบนี้ก็ลองดูนะครับเป็นคีย์บอร์ดที่เน้นในเรื่องของการประหยัดพื้นที่ ปุ่มก็ทนทานเงียบไม่มีเสียงคลิกนะครับ แล้วก็เวลากดเนี่ยนุ่มเป็นเอกลักษณ์ของ Brown Switch อยู่เขาอยู่แล้วครับก็ลองดูนะครับ สองพัน กว่าบาท สองพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะฮะสำหรับใครนะครับที่เกิดอยากจะได้เลยเชิญเลยครับ JIB ทุกสาขาทั่วประเทศไทย หรือจะสั่งผ่าน JIB ออนไลน์ของเราก็ได้ครับ สั่งซื้อจ่ายเงินของส่งถึงหน้าบ้าน อย่างไวสะดวกปลอดภัยรวดเร็วไว้ใจได้นะครับตามสไตล์ JIB ออนไลน์ และพวกเรานะครับจะเอาของทุกสิ่งทุกอย่างที่มีใน JIB เนี่ยมาพรีวิวให้ได้รับชมกันก่อน เพื่อการตัดสินใจที่ง่ายขึ้น วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
J I B J I B J I B J I B.